นี่คือลูกไก่นะครับ ลูกไก่ก็จะมีหลายชนิดนะครับที่ผมเลี้ยงนะครับผม มีไก่ต๊อก ไก่งวง ไก่บราม่า นี่ตัวนี้ไก่บราม่า บราม่า จับให้ดู นี่ครับ บราม่าโอ้ นะเขาจะตรงขาเขาจะมีขนขนนะครับผม บราม่า ไก่งวง นะครับไก่บราม่าไก่งวง อันนี้ก็ไก่งวง นี่ไก่งวงนะครับ อันนี้ไก่ต๊อกนะครับไก่ต๊อก ไก่ต๊อกจะเยอะนะครับ แล้วก็ไก่งวง ไก่งวงสีดำ นี่คือลูกไก่นะครับ ลูกไก่ก็จะมีหลายชนิดนะครับที่ผมเลี้ยงนะครับผม มีไก่ต๊อก ไก่งวง ไก่บราม่า นี่ตัวนี้ไก่บราม่า บราม่า จับให้ดู นี่ครับ บราม่าโอ้ นะเขาจะตรงขาเขาจะมีขนขนนะครับผม บราม่า ไก่งวง นะครับไก่บราม่าไก่งวง อันนี้ก็ไก่งวง นี่ไก่งวงนะครับ อันนี้ไก่ต๊อกนะครับไก่ต๊อก ไก่ต๊อกจะเยอะนะครับ แล้วก็ไก่งวง ไก่งวงสีดำ